แล้วเนี่ยจะนั่งเก้าอี้เหรอเนี่ยเหรอจะนั่งเก้าอี้ เขาเตรียมให้จะนั่งแล้วเปล่าคะเนี่ย
อ๋อตั้งไว้งั้นค่ะ
รุ่นนี้ไม่นั่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
91ค่ะ
โอ้โห โอ้โห นี่นะคะเป็นแบบอย่างที่ดีแล้ววันนี้นะคะแกเป็นคนทำบุญเก่งวันนี้ถวายหมูกล่องกับพระอาจารย์ด้วยนะคะถวายหลวงพ่อไปแล้วนะคะค่ะ
ถวายหลวงพ่อไปแล้วค่ะ
ขอเชิญค่ะ
สมศรีก็ ขอบคุณคุณนิดขอบคุณหลวงพ่อ
ค่ะ
นะคะขอบคุณทีมงาน สำคัญที่สุดคือท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
โอ้ต้องเป็นผู้ชมตั้งหน่อยถึงแม้จะน้อยแต่มันเป็นใจ
ค่ะถึงจะน้อยจะมากนะคะเราแสดงเต็มที่ค่ะ
นี่
ค่ะสมศรีก็เต็มที่ค่ะนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่มาทำบุญในวันนี้นะคะขอกุศลส่งให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆคนในตลอดปีใหม่นี้ค่ะ
ศิลปินแท้ๆ สาธุพี่ไม่นั่งเหรอคะเก้าอี้ไม่นั่งเหรอคะ
ยังไม่นั่งค่ะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ นักร้องแก่ แต่ไม่เก่าค่ะ ถึงร่างชรานะคะดีชาฉันยังในตาฉันยังทารกไม่ใช่มาดู เสียงคนจากเกาหลีค่ะไม่ต้องขอนะคะร้องอยู่แล้วค่ะ เพลงประจำชีวิตค่ะ มิวสิก คำร้องทำนองของครูเบญจมินนะคะ โอ้ยดังก่อนยังเคยชื่นบานทุกวันเลื่อนรมสมใจ ถึงยามราตรีเรานารีทั่วไประเริงใจ ร้องรำตามเสียงเพลง เรามาสนุกทุกใด ไม่มี ถึงไกลยังมีไม่คิดกลัวเกรง จะขอยืนสู้อยู่ไม่นี้จะขอยอมลีเลือดละเลงให้ลือทะเบงว่ายิงก็สู้ ปีนี้ประมาณ67 ปีแล้วค่ะ แต่มาไม่นานก็มีทหารไทย มิตรเมืองไกลต่างแดนแคว้นฉันอยู่ เข้ามาเพื่อชาติปราบอาริราศัตรูหวังเชิดชูเสรีที่รัก ดวงใจประเสริฐสมควรชม ฉันเลือกนิยมน้ำใจรักจริง ทั้งรูปประหลาดจิตใจฉันเรามีรักกันสัมพันธ์ยิ่งเสียใจไม่จริงเขาทิ้งกันไป ไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษหรอกคนดีหวังไมตรีต่อกันอันยิ่งใหญ่ ถึงยามราตรีหากกอดนารีไทยหวังน้ำใจคะนึงคิดถึงบ้าน ยามฟ้าควรรำแสนครวญคราง รักเธอไม่สางรักทางหัวใจถึงแม้จะห่างดังดินฟ้าวิญญาณฉันมาอยู่เคียงใกล้ขอทางใดสมาริดัง ขอทางไทยสมาริดัง ขอทางไทยสมาริดัง ขอท่านผู้ชม จำ อะไรคะ
สมศรี
อาริดัง
ไม่จำสมศรีเหรอคะไม่จำสมศรีเหรอคะ เป็นสุภาพสตรีที่เจอทีไรมีพลังทุกทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดีนะคะ
อ่ะคุณแม่รับค่ะอ่ะคุณอารับค่ะ
เดินไหวค่ะ ขอบพระคุณคุณเจนนี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะที่เมตตานักร้องชราค่ะ
โอ้ยอย่าพูดชราไม่สุภาพนะ
น้องร้องสวค่ะ
นักร้องผู้ทรงคุณวุฒิ
ดิฉันเป็นสวนะคะสวยทุกวันค่ะ
โอ้พี่สมศรีค่ะสุดยอดนะมีพลังมากๆเลยแล้วก็ลงจากเครื่องมาเมื่อไหร่คะ
เมื่อคืนนี้ค่ะ
คุณสมศรีคุณสมศรีนี่โอ้โห โถ ถ้าไม่ทันก็อุดหนุนหมูก็ได้ขายหมูกล่องค่ะ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวนี่ไม่ดูเลขไทยไปซื้อหวยค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ผู้บอกผมซื้อลอตเตอรี่
คือคงจะวัยเดียวกันนะคะ91ค่ะ อ๋อต้องเรียกพี่เนาะ เรียกพี่ แม้จะหาคน91มีไหมคะเนี่ย ที่นี่มีใครแก่กว่าสมศรีมั้งคะ สมศรีจะได้ยกมือสวัสดี
นู่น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 
ไหน มีเหรอคะ
เท่าไหร่คะ91เหรอคะ คะ
โอ้ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สีขาโอ้โห
ขออายุยืนยาวนะคะอย่าไปไหนนะคะขอสมศรีด้วยค่ะ
ยังแข็งแรงแข็งแรงค่ะก็
ค่ะ
มาจาก
จังหวัดไหน
ถือว่าท่านเป็นครอบครัวเป็นแฟนคลับของตะวันฉายจากอเมริกาน้องมีตะวันฉายลอสแอนเจลิสนะคะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะค่ะ
นี่แฟนคลับของพี่ออดวิมวันพิจิตรการนี่
อ๋อขออายุยืนยาวนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะแล้วก็มีจากอเมริกามีคุณก้องคุณคมคุณตุ๊กไม่ทราบไปนั่งข้างคุณก้องนี่เพิ่งบินมาจากอเมริกาเหมือนกันกับคนหน้าสปิริตคุณตุ๊กอยู่ไหนฮะภรรยาอย่านั่งแยกภรรยาเดี๋ยวเขารั่วโสดรอเนี่ยนะฮะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงที่เราพูดไว้ว่าจะมากจะน้อยเราก็ต้องมีตามที่เราได้กราบเรียนท่านไว้ว่าเลยมีนักร้องอย่างพี่สมศรีไล่ generation มา